สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดเขาตะเครานะครับ ซึ่งจะอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเดินเที่ยวภายในวัดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดเขาตะเครานะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปชมวิวบนยอดเขานะครับ โดยตามประวัตินั้นนะครับ วัดเขาตะเคราไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยใดนะครับ แต่มีปรากฏหลักฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ โดยมีปรากฏในเพลงยาวหม่อมพิมเสน ซึ่งเป็นเพลงยาวที่ประพันธ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปชมพระอุโบสถด้านหน้านี้นะครับ นี่ครับ ระหว่างทางเดินก็เป็นบันไดพญานาคนะครับ ดูสวยงามมากครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณโดยรอบของพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถกันครับ
ครอบครัวมารีให้เลยมาเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วก็อุทิศเป็นเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาคำว่าอุทิศอุทิศเสนะจากที่แปลว่าเจาะจงเลยตกเหลือแม่แดงแม่พ่อรู้แม่อะไรก็ว่าไป
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในของพระอุโบสถนะครับบริเวณใกล้ๆกันกับพระอุโบสถของวัดเขาตะเคราก็เป็นสถานีรถรางไฟฟ้านะครับ ที่จะขึ้นไปบนยอดเขานะครับ โดยตรงนี้นะครับ จะเดินขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะขึ้นรถรางก็ได้นะครับ โดยเราเลือกที่จะขึ้นรถรางไปดีกว่านะครับ เพราะว่าสะดวกกว่าครับ นี่ครับตรงนี้เป็นสถานีของ รถรางนะครับ สำหรับ ค่าโดยสารของรถรางนี่นะครับ ก็ คนละสิบบาทนะครับ
อ๋อมันไอ้นี่เองใช่ปะ
ใช่อัตโนมัติแล้วมั้ง นี่ครับ
แล้วเขาก็ลากขึ้น
อืม ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปบนยอดเขานะครับ
เรียกเขาอะไร
นี่ครับ รถรางก็ กำลังขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงยอดเขาตะเคราแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อหมอกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆครับ มองเห็นวิวได้สวยงามมากครับ ด้านหน้าผมนี่ก็คือวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อหมอนะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณ ภายในยอดเขานะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปไหว้หลวงพ่อหมอกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของวิหารหลวงพ่อหมอนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในวิหารกันครับ ด้านในก็จะเป็น ที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อหมอนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อหมอนะครับ แต่เดิมบริเวณนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองนะครับ แต่ว่าเนื่องจากชาวบ้านขึ้นมาสักการะลำบากนะครับ จึงได้มีการย้ายหลวงพ่อทองลงไปประดิษฐานบนเชิงเขานะครับ และได้มีการประดิษฐาน หลวงพ่อทององค์จำลองก็คือหลวงพ่อหมอนี้ไว้นะครับ ในสมัยก่อนนี้นะครับ โรงพยาบาลยังไม่ทั่วถึง ชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็มาเก็บสมุนไพรบนยอดเขาตะเครานี้นะครับ แล้วก็ได้อธิษฐานกับพระประธานบนยอดเขาแห่งนี้นะครับ แล้วชาวบ้านก็ได้มีการนำสมุนไพรดังกล่าวไปรักษานะครับ โรคดังกล่าวก็หาย ชาวบ้านจึงเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อหมอนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวหาที่นั่งชมวิวทิวทัศน์แถวนี้สักหน่อยก่อนครับ นี่ครับตรงนี้ มองเห็นวิวได้ สวยมากๆครับ นี่ครับเป็นวิวถนนที่เรา ได้มีการขับรถเข้ามานะครับ แล้วก็มองเห็นวิวของตัวอำเภอบ้านแหลมได้ด้วยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปไหว้หลวงพ่อทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองนะครับ
สร้างวิหารหลวงพ่อทองเอาม้วนมานี่เลยม้วนมานี่เลย
ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อทองนะครับ สำหรับประวัติของหลวงพ่อทองนะครับ ตามประวัตินะครับ ระบุว่า เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะล่มสลายนะครับ ชาวบ้านแหลมได้หลบหนีพม่านะครับ ไปอาศัยอยู่แถวปากแม่น้ำแม่กลองนะครับ และได้ ลงอวนดักปลานะครับ และไปเจอพระพุทธรูปสององค์ องค์แรกก็คือเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาตรนะครับ และก็องค์ที่สองก็คือ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ โดยชาวบ้านได้นำพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรไปประดิษฐาน ไว้ที่วัดบ้านแหลมนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ และได้นำพระพุทธรูปปางมารวิชัย มาประดิษฐานที่วัดเขาตะเคราแห่งนี้นะครับ ซึ่งพระพุทธรูปปางมารวิชัยนี้นะครับ ชาวบ้านก็ได้เรียกว่า หลวงพ่อวัดเขาตะเครานะครับ หรือว่าภายหลังได้เรียกว่าหลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทองนี้ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ โดยสุนทรภู่ได้กล่าวไว้ในนิราศเมืองเพชรว่าใครบนบานพระก็รับช่วยดับร้อนนะครับ อีกทั้งหลวงพ่อทองนี้มีตำนานว่าเป็นพระพุทธรูปที่ลอยน้ำมานะครับ ที่นี่มีพระเครื่องและก็วัตถุมงคลให้บูชากันหลายรายการเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดชุมชนคนเขาตะเครานะครับ ซึ่งก็อยู่ภายในวัดเขาตะเคราแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปภายในตลาดกันครับ ตลาดคนไม่เยอะเลยครับ อาจจะเพราะช่วงโควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
อากาศก็ดีดีไม่มีใครอยากจะเดินไปเลย
ตลาดก็อยู่ติดคลองนะครับ วิวโอ้โหสวยมาก บรรยากาศวิวดีมากครับ นี่ครับ นี่ครับที่เราไปช้อปปิ้งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้ทอดมันใบชะครามกับน้ำตาลสดนะครับ เพราะว่าร้านค้ามีน้อยครับ ไม่มีตัวเลือกนี่ครับ
อืม
นี่ครับ ทอดมันใบชะครามเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยนะครับ อื้อหือ อร่อยมากครับ
มันยังไงไว้ข้าง
อืม อร่อยมากๆเลยครับ อร่อยมากครับ อืม
ๆน้องเอามาทอดใส่ไข่อะ
อืม
ใช่ไหม
วันนี้ที่มา ไหว้หลวงพ่อทองนี่นะครับ ก็ได้บูชาพระสามพี่น้องมานะครับ นี่ครับ นำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โดยเราเลือกที่จะ ขึ้นรถรางไปดีกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนจะสะดวกกว่าครับ นี่ครับเราก็เดินมาถึงสถานีของรถรางแล้วนะครับ